ลึกบ่ครับยามลงลึกบ่ อ๋อ ลูกสาวกลับบ้านเหรอเอากุ้งจากโหลครับเอากุ้งจากโหล เดี๋ยวผมจะไปดักกุ้งให้ครับ โอ้ครึ่งโลมาเอาที่บ้านเด้อครึ่งโลอ่ะ โอ้ถ้าครึ่งโลมาเอาที่บ้านลองถามข้างๆบ้านเด้อเอาเป็นโลจะได้แล่นไปส่งเดียวเลย เออครับครับได้เอาโลนึงเนาะตกลงโลนึงดีกักไว้ให้เด้อ โอ้ครับดีนะครับวันนี้ช่างโมทย์จะบอกวิธี เหยื่อดักกุ้งครับเหยื่อดักกุ้งสูตรหน้าหนาวครับสูตรหน้าหนาว เนี่ยสูตรนี้นะครับเหยื่อดักกุ้งสูตรหน้าหนาวนะครับนี่แต่แล้วพอดี แฟน ผสมก่อนมันไม่ได้ถ่ายเพิ่งมาถ่ายนี่ครับสูตรก็มีอันนี้ครับกาแฟซองละ35 บาทนะครับ ซองนี้35 บาท ก็ อาหาร ปลาดุกหรืออาหารกบก็ได้นะครับเม็ดใหญ่นะครับเม็ดใหญ่ ก็เอาน้ำพรมหน่อยนึง พรมแล้วก็เอา กาแฟนะครับใส่อันนี้ได้3 ครั้งนะครับใส่ได้3 ครั้งนะครับ อย่างละครึ่งนะครับผสมอย่างนี้3 ครั้งนะครับสูตรหน้าหนาวนะครับที่กุ้งติดนะครับเพราะว่าตัวนี้ครับตัวนี้ที่ผมทดลองแล้วนะครับ สูตรอันนี้บอกสูตรหน้าหนาวนะครับเหยื่อดักกุ้งสูตรหน้าหนาวนี่ติดดีเมื่อเช้าก็2 โลกว่านะครับ2 โล 3 โลนะครับวันหนึ่งนะครับ ก็20ประมาณ20 กว่าหลังนะครับ20 กว่าหลัง ก็โลละ200แถวนี้กุ้งก็ไม่เยอะนะครับกุ้งไม่เยอะ ก็ต้องดูราคากุ้งนะแถวไหนกุ้งเยอะก็โลละ50 บาท60 บาทนะครับกุ้งถ้าเยอะนะครับถ้าไม่เยอะก็โลละ200นะครับโลละ200นะครับ ขายเป็นโลก็โลละ200นะครับถ้าเราชั่งกิโลขายหรือขีดละ20 บาทนะครับก็อยู่ประมาณนี้นี่ครับเอาใส่แล้วเราก็คนเอาน้ำพรมด้วยนะครับ คนให้ทั่วกันแล้วก็ เอาไว้ประมาณ10 นาทีหรือ20 นาทีหรือนานกว่านั้นก็ได้นะครับถ้าเรามีเวลาอันนี้หมักไว้10 นาทีนะครับ หัวอาหารกบ วันนี้ใช้หัวอาหารกบนะครับ มันจะซึมเข้าหาไอ้นะครับน้ำพรมแล้วมันจะซึมเข้าหากันนะครับ แล้วก็วิธีใส่ นี่ครับวิธีใส่นี่ ใส่ขวดน้ำนะครับนี่ขวดน้ำแล้วก็ หมุนใส่เลยนะครับหมุนใส่เดี๋ยวเนี่ยครับ วิธีใส่นะครับขวดน้ำเดี๋ยวอยู่ประมาณนี้นะครับขวดน้ำมันจะมี2 ขวดอันนี้ไว้ลอยน้ำนะครับเวลาน้ำลึกหรือน้ำไม่ลึกเราก็วางลงแล้วก็จะมองเห็นนะครับเวลาเรา ไปยามหรือเราไปกู้นะครับนี่ครับนี่ครับ สูตร นี่ ขวดน้ำแบบนี้นะครับขวดน้ำ ทีนี้เรา ถ้ามีสว่าน <coughs> ก็เจาะรูแบบนี้เลยนะครับ นี่เจาะรูสวอสแวเจาะทียิ่งทียิ่งดีนะครับ ยิ่งทียิ่งดีนะครับ เนี่ยยิ่งทียิ่งดีเจาะให้เป็นแถวเป็นแถวอย่างนี้นะครับเพราะว่าทำไมถึงเจาะ เวลากุ้งเข้ามานะครับกุ้งเข้ามามันจะได้กิน เหยื่อนะครับแล้วก็กุ้งก็เข้าไปจิกไม่ได้นะครับจิกกินไม่ได้นะครับ มันเข้าไปจิกกินไม่ได้แล้วก็จะอยู่ได้นานนะครับอยู่ได้ทั้งคืนเลยครับอันนี้เมื่อคืนนี้ก็เหลือเนี่ยครับ เวลาเราเหลือเราไม่ต้องเททิ้งนะครับเราใส่เพิ่มนะครับใส่เพิ่ม ใส่เพิ่มนะครับ ใส่เพิ่ม เวลาเรา เนี่ยเวลาแล้วอันนี้ฝาได้ไหมครับใส่แล้วก็ปิดฝานะครับ เราก็เจาะรูตรงนี้เอาเชือกร้อยไว้นะครับ เอาเชือกร้อยไว้แล้วก็ปิดฝาอย่างนี้นะครับปิดฝาแล้วก็ใส่ง่ายนะครับนี่เหมือน นี่ครับ เวลาเราใส่ปุ๊บเราก็ดูที่ขาดไม่ขาดบ้างครับ ก็ ของผมใช้อยู่ ที่ดักกุ้ง ผมใช้ที่ดักกุ้ง4 รูนะครับ4 รูนะครับ นี่4 รูนะครับ4 รู อันนี้4 รูทำไมผมใช้4 รูนะครับเพราะว่า8 รูหรือ10 รูหรือ6 รูสู้4 รูไม่ได้นะครับ4 รูมันจะอะไรเขาเรียกตรงมันเนาะตรงมันจะลึกนะครับตรงจะลึกนะครับ ไม่เก็บนะเก็บ ตรงที่งาเข้านะครับงาเข้ามันจะลึกนะครับมันจะลึก เนี่ยลึกแล้วก็เข้าไปแล้วออกไม่ได้ครับเหยื่อก็อยู่ตรงกลางนะครับเหยื่อ ก็แขวนไว้อยู่ตรงกลางนะครับ อันละหลังละ27 บาทนะครับ27 บาทเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้นะครับปักตะกร้าไว้นะครับก็จิ้มเข้าไปดูได้เลยนะครับ อยู่ท้ายคลิปนี่ครับอยู่ข้างล่างคลิปนะครับนี่นะครับนี่ตรงนี้เลยจิ้มเข้าไปดูเลยครับ เนี่ยซื้อได้เลยนะครับอันนี้27 บาทนะครับ ไม่รวมส่ง นะครับนี่ก็อยู่ประมาณนี้ใส่แล้ว ถ้าเวลาใส่เหยื่อแล้วเราก็
โอ้ย จามเพิ่มก็ต้องหยุด
เราใส่เหยื่อแล้ว
ว่าดมยาให้เขา ไม่ดีเขาจะดม
ใส่เดี๋ยวอันนี้ใส่อันนี้เดี๋ยว นี่ใส่
จาม
เนี่ยใส่สมมติว่าเราใส่เหยื่อเสร็จแล้วนะครับใส่เหยื่อเสร็จแล้วเราก็หุบลงเลย หุบปุ๊บนี่ครับ แล้วก็เอานี้เอาไว้ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ แล้วก็เก็บอย่างนี้ เก็บอย่างนี้นะครับแล้วก็เอายางรัดนะครับ ยางรัดปึ๊บ ยางรัดปึ๊บนี่ครับ แล้วก็ยางรัดตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับรัดไปเราใส่ถุงพายถุงตะพายไปได้เลยนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับไม่ยุ่งยากใส่ ก็สูง2ถุงตะพายนะครับก็ว่า21 22อันถุงละ10ถุงหนึ่งก็11 12หลังนะครับเพราะว่าถ้าใส่เยอะยัดลงเยอะกว่านั้น เดี๋ยวกุ้งจะตายนะครับเวลา นั่นนะครับ เวลากู้ก็เหมือนทำเหมือนนี้นะครับแต่ยางตัวนี้ไม่ต้องใช้นะครับแต่ เวลากู้นะครับ ยางไม่ต้องใช้นะครับยางไม่ต้องรัดนะครับเวลากู้ครับเวลาพยายาม นะครับ นี่ที่ถามบอกว่า ทำไมเหยื่อดักกุ้งทำไม เข้าดีแท้หน้าหนาวเนี่ยครับ หน้าหนาวกับหน้าร้อนไม่เหมือนกันนะครับหน้าหนาวกุ้งจะไม่เข้านะครับกุ้งจะไม่เข้ากินเหยื่อนะครับมันจะหนาว เนี่ยเรามีสูตรนะครับสูตรผมทดลองแล้วได้ผลนะครับได้ผลผมเลย เอามาบอกนะครับ ไม่เชื่อก็ลองดูเลยนะครับ หัวอาหารกบนะครับหัวอาหารกบหรือหัวอาหารปลาดุกเม็ดใหญ่นะครับ ลองได้เลยนะครับ นี่กาแฟนี้นะครับ ถ้ากาแฟสำเร็จรูปมันจะไม่หอมเหมือนไอ้กาแฟ ดำนะครับกาแฟดำนะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแต่ผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้เพราะว่าเวลากาแฟมันจะฉิวเวลาคั่วแล้วมันจะฉิวนะครับ กลิ่นของ กาแฟกับหัวอาหารกบมันจะผสมประสานกันนะครับผมคิดว่านะกุ้งเข้าดีนะครับเพราะว่าผมทดลองแล้วว่าอันนี้ใส่กาแฟ อีกอันหนึ่งไม่ได้ใส่กาแฟนะครับหรือใส่สูตรอื่นเนี่ยครับ ก็สู้กาแฟไม่ได้นะครับกาแฟตัวนี้เข้าดีนะครับ นี่ครับ กาแฟนี้คนก็กินได้นะครับเนี่ย กาแฟที่คนกินนี่แหละครับ แต่ละวันนี่โหติดดีนะครับ วันละ300-400 500ก็ได้นะครับ วันหนึ่ง นี่ครับ วิธีใส่ครับ ดูเจ๊เขาใส่ดูเจ๊เขาใส่นี่เดี๋ยวหมุนกล้องตามหมุนกล้องตามนี่ ดูวิธีการใส่ ปึ๊บมาตูด ปึ๊บมาตูดปั๊บ ปึ๊บฮุบ นี่ ปั๊บ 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 ครับไว้อย่างนี้นะครับ นี่ครับ ลองดูใหม่อีกทีดูใหม่อีกทีนี่ เอาคุเลไอใส่ ตักใส่ง่ายนะครับง่ายนะครับเป็นขวด ใส่เหยื่อง่าย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่แหละครับแบบนี้แหละครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ครับนั่นแหละทำเป็นอาชีพได้นะครับอาชีพเสริมได้นะครับ ปึ๊บนี่ครับผม แต่คลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ กด subscribe ด้วย กดกระดิ่ง อ๋อมื้อนี้ไปดักกุ้งโทรหาลูกค้ากันนะ เดี๋ยวว่าจะเอากันจักโล ไปดักกุ้งมื้อนี้ มาเลยกัน ฮัลโหลครับ ยายดวงเลิกบ่ครับยายดวงเลิกบ่ อ๋อ ลูกสาวกลับบ้านเหรอเอากุ้งจากโลครับเอากุ้งจากโล เดี๋ยวผมจะไปดักกุ้งให้ครับ โอ้เครื่องโลมาเอาที่บ้านเด้อเครื่องโลอ่ะ โอ้ถ้าเครื่องโลมาเอาที่บ้านลองถามข้างๆบ้านเด้อเอาเป็นโลจะได้แล่นไปส่งเดียวเลย เออครับครับได้เอาโลนึงเนาะตกลงโลนึงดีกักไว้ให้เด้อ โอ้ครับครับครับ ฮัลโหล ไล่ฝายบ่ครับไล่ฝายบ่ ครับกุ้งเอาบ่ครับกุ้งเอาจากโลเอาจากโล โอ้ถ้าเครื่องโลบ่ส่งครับถ้าโลหนึ่งแลนส่งครับแลนส่ง ครับเอาโลหนึ่งเนาะครับครับครับ ครับ ครับแม่น วังสารบ่ครับเนี่ย อ๋อครับผมช่างโมทย์เด้อผมช่างโมทย์เด้อ ผมจะไปดักกุ้งครับเอาจากโลครับเอาจากโล อ๋อลูกกลับมาบ้านบ่โอ้ครับครับครับ โอ้2 โลเนาะครับครับครับเดี๋ยวผมจะจดไปให้เด้อครับครับครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ารอรับเลยเด้อ ครับครับ2 โล3 4 โล4 โลครับครับครับ ครับ โอ้ครับวันนี้มีออเดอร์4 โลครับ หนักกุ้งครับโลละ200โลละ200ครับโลละ200ครับ พรุ่งนี้เจอกัน